น้ำหนักอยู่ข้างบน <laughs> หมายถึงว่า
หมายถึงว่าเนื้อแขนหน้าอก
อ๋อครับพี่
เออ
ข้างล่างก็หนักพี่
เออ ข้างล่างขา
ใช่วิ่งเยอะ
เออ
ครับผม เท่าเดิมครับไม่เปลี่ยน
เวลาส่องทวิตเตอร์เขิน
แต่ว่าสูทอะยกทั้งแผงนะใส่สูทไม่ได้แล้วใช่ครับ
อ๋อ มันแน่นกล้ามใช่ไหมต่อ
คือเหมือนกับไหล่ผมกว้างขึ้นนะไหล่ผมมันหนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ในทวิตเตอร์พอเราถ่ายไปดูแล้วเป็นไงบ้างครับแฟนคลับแบบ
โอ้ยถ่ายทวิตเตอร์แล้วชื่นใจ
แซวเรา เออ
มีแต่ต่อถอดเสื้อตลอด
ชื่นใจมาก ไม่คือมันก็ไม่ใช่มีแต่ผมถอดเสื้อมันก็มีทั้งพี่แอฟมีพี่หมอพี่หมอเหน่งมีพี่ลิชชี่อะไรเงี้ยคือ
เออ
จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยฮะคือไปเจอทวิตเตอร์หลายๆอันบอกว่ามันเป็นการรวมแฟนคลับของคนหลายๆคนนะ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันพลังมากเลยเราขอบคุณทุกคนมากที่แบบ มัน made my day เราอะมันทำให้คนทำงานอย่างเรา
อืม
หายเหนื่อยมีกำลังใจทำต่อต่อให้เราจะรู้นะว่า เราไม่ได้ทำแล้วมันออกมาดีที่สุดเนื่องจาก ไม่ว่าจะงบประมาณหรือเวลาที่เรามีจำกัดอะแต่อยากให้เชื่อว่าที่มันออกมาคือเราทำเต็มที่ตามสิ่งที่เรามีแล้ว
อืม อืม
ต่อได้คุยกับพี่แอฟไหมพอ
ใช่
อืม
ละคร
เนี่ยฮะวันนี้ก็คุย
แล้วพี่แอฟว่ายังไงบ้างกระแสหลังจากเห็นทุกอย่าง
เออ
คือผมก็รู้สึกว่า จริงๆวันก่อนที่จะออนคือเมื่อวาน
อืม
อยู่กองด้วยกันอย่างเงี้ยเขาก็พูดว่าแบบเขาไม่ค่อยมั่นใจ
อืม
แล้วแบบเราก็พยายามให้กำลังใจเขาว่าแบบเฮ้ยเชื่อดีแบบเราเป็น partner คุณนะ แบบ เราเชื่อว่าคุณจะกลับมา
อืม
อะไรเงี้ยแล้วเมื่อวันนี้ก็มีบอกไปว่าเฮ้ย welcome back
อืม
เราแบบยินดีด้วยแล้วก็ สู้กันต่อเรายังถ่ายไม่เสร็จอย่าเพิ่งปล่อยอะไรทั้งนั้น
เออ
แสดงว่าพี่แอฟคือก่อนอันนี้กังวลเนาะเพราะว่าเขาหายไป8 ปี
คือผมว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้พี่เพราะว่ามันคือ8 ปีอะฮะและอย่างผมอย่างเงี้ย ผมยังตื่นเต้นเลยคิดถึงพี่แอฟแล้วแบบโอ้โหน่าจะตื่นเต้นสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือช่วงที่ทำงานด้วยกันเราเห็นแบบปฏิกิริยาพี่แอฟไหมที่แบบว่าเขาแบบนอยหรือกังวลหรือแบบซีเรียสกับการทำงานครั้งนี้มากอะไรเงี้ย
ผมว่าจริงๆมันมีแต่ผมไม่รู้สึกเพราะว่าผมไม่เคยทำงานกับเขามาก่อน
เออ
เพราะฉะนั้นผมจะไม่รู้ว่าธรรมชาติปกติเวลาพี่แอฟทำงานอะประมาณไหนแต่ผมรู้ว่า เขาน่าจะผ่านความเครียดความกดดันอะไรกับตัวเองมาเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
รู้สึกไงที่แบบว่าเปิดตัวมาแล้วแบบถือว่าสอบผ่านสอบคนดูอะไรเงี้ย
วางใจอะไรไม่ได้เลยครับสำหรับผมคือเปิดตัวดีไม่ได้แปลว่าดี
อืม
คือสุดท้ายแล้ว บอกแล้วว่า พวกผมเป็นแค่คนทำอะฮะ
เออ
เราวัดเกณฑ์อะไรไม่ได้เลยว่าสิ่งนี้จะดีจริงๆไหมแล้วสิ่งนี้คนดูจะชอบไหมเพราะสุดท้าย วันนี้ที่กระแสตอนแรกมันดีอะ
อืม
ไม่ใช่เพราะพวกเรา
เออ
มันเพราะคนดูมากกว่าสิ่งที่เราอยากขอบคุณสุดคือคนดูฮะแล้วก็
เออ
มันทั้งแฟนในประเทศแฟนต่างประเทศคือแฟนต่างประเทศยอมมาดูแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ
เออเออ
คือ ไม่ยังไม่มีซับด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
เราประทับใจสิ่งนี้มาก
มันหายเหนื่อยไปต่อเพราะแบบเรื่องนี้ได้ยินว่าต่อไม่ปล่อยผ่านแม้แต่เราอินทุกอย่าง
อืม อืม
ไปในตัว
ใช่ผมก็จะมีความเชื่อในแบบตัวเองเวลาแสดงอะไรเงี้ยที่รู้สึกว่าเราอยากสู้เพื่อตัวละครตัวเองเพราะเราอยากให้ออกมาดีจริงๆ
อืม
ใช่ครับ
แต่ว่าในกระแสความดีเนาะต่อก็น่าจะเห็นบ้างว่ามันมีแบบบางฉาก
ใช่
ที่โดนวิจารณ์เหมือนกันอย่างเรื่องCG
ซึ่งขอบคุณมากครับจริงๆผมว่า ยิ่งทุกคนพูดถึงอ่ะเรายิ่งขอบคุณเพราะว่า เราบอกแล้วว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่100%
อืมอืม
แล้ว ทุกคนไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังของกองถ่ายอ่ะ จากสถานการณ์ต่างๆที่เราเจอเราผ่านกันมาเราโดนอะไรบีบกันบ้างแต่เราขอบคุณจริงๆเพราะว่า
อืม
มันดีแล้วอ่ะมันดีกว่าที่สิ่งที่ไม่ดีออกมาแล้วคุณมาบอกว่าดีอ่ะเพราะฉะนั้นเราเสียใจนะ
อืม
เพราะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่จริงใจต่อกันหรอหรืออะไรอะไรอย่างงี้มากกว่าจริงๆขอบคุณมากกว่า
อืมอืม อย่าง ทีมงานเบื้องหลังมีแบบคุยในกลุ่มหรือว่าอะไรแบบมีความนอยหรืออะไรไหมที่แบบรู้สึกว่าตรงนี้อาจจะพลาดไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังไม่ได้คุยเพราะว่าวันนี้พี่สันก็น่าจะไปถ่ายเรื่องอีกเรื่องหนึ่งอยู่
เออ
เดี๋ยวน่าจะได้คุยกันวันจันทร์มากกว่า
ค่ะ
ที่ได้เจอกัน
ก็เรียกว่าพร้อมพัฒนาต่อไปเนาะฟังสิ่งที่เขาเข้ามา
ใช่จริงๆขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกอย่างทุกความเห็นเลยฮะ
อืม
จริงๆผมชอบอย่างหนึ่งคือเรื่องนี้ผมเจอคน รีวิวอะ
อืมอืม
หมายถึงว่ารีวิวความรู้สึกตัวเองแบบพอดูจบปั๊บแล้วก็มานั่งพิมพ์แบบวันนี้เป็นยังไง
รีวิวจริงๆเออ
คือเอาจริงผมชอบอ่านมากเลยชอบมากแบบคือไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีมันคือผลพลอยได้ของผมทั้งหมดเพราะว่าดีเราก็ชื่นใจ
เออ อืม
ถ้าไม่ดีอ่ะขอบคุณมากเพราะคุณกำลังบอกให้เราแก้ไง
แต่ว่าต่อนั่งถ่ายคลิปคอมเมนต์ติชมทั้งด่าทั้งอะไรเองด้วยตัวเองหมดเลย
วันนี้ด้วยตัวเองเพราะว่ามันเป็น account ที่ผมก็เล่นกับผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
จริงๆแอปพลิเคชันหลังๆจะเริ่มเล่นกับผู้จัดการแล้วนะเพราะว่าผม
ไม่ไหว
ไม่ค่อย <laughs> มันยากเหมือนกันหมายถึงว่าใช่
เออ เออ
อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
นอกจากจิ้นกับพี่แอฟ
จิ้นกับเหน่งด้วย
ครับ
หมอเหน่งก็โดนจิ้นไปด้วยโดนตบกันไป
เออ พี่ชงกับอาร์ม
ครับ
ยังไงคะมันมี moment หรือว่ายังไง
เป็นยังไงมีแบบมี moment เหมือนเกือบจูบนะ
จริงๆ เอาจริงนะผมเชื่อว่าถ้าไปคุยกับพี่หมอพี่หมอก็น่าจะช็อกเหมือนกัน
เออ
เพราะว่า ตอนถ่าย <laughs> เราก็ไม่ได้รู้สึกกันขนาดเนี้ยแต่เข้าใจเลยว่าพอเราเห็นภาพแล้ว
เออ เออ
อืม เออเพราะอะไรอ่ะ <laughs> แบบ
เออ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่นอกเหนือความรู้สึกนักแสดงไม่รู้
เออ แล้ว
ไม่รู้เลย
เออนอกเหนือความคาดหมายของเรา
ใช่แล้วก็ เข้าใจแล้วจริงๆมีโอกาสได้คุยกับพี่ๆหลายคนที่เขาได้ดูเทปเขาบอกว่าแบบเอ้ยชอบแก๊งเพื่อนนี้แล้วจริงๆตอนผมเล่นผมก็รู้สึกดีกับแก๊งทั้งลิชชี่ทั้งพี่หมอด้วยคือ สนุกอ่ะผมรู้สึกว่า
อืม
ยิ่งพอพวกเราต่างกันอ่ะเจอกันมันเลยยิ่งสนุกครับ
อืม
ใช่ครับ
เรียกว่ามันเป็นการถ่ายทอดความสัมพันธ์ของเพื่อน
ใช่
อ่า
แต่ว่าจริงๆก็ไม่คิดใช่ไหมว่าเอ้ยพอเป็นเพื่อนปุ๊บอ่ะมีมุมจิ้นได้
ใช่ <laughs> เป็นมุมใหม่ๆของผมเหมือนกัน
เออ
เออ
มีหลายคนแซวเอ๊
เฮ้ยดูไปเรื่อยๆก่อน
อ่า
วันนี้ก็มีนะฮะวันนี้ก็มี
เออ
ครับ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะพี่ต่อ
ขอบคุณครับ
เสิร์ชครับลูก
ผมเห็นพี่ลงด้วยขอบคุณฮะ
เอาจริงเหรอ
ลงให้กำลังใจมาด้วยน่ารักมาก
เออขอบคุณครับต่อจะถ่ายรูปก่อนลูก
insert ด้านนู้นก่อนด้านซ้ายก่อนครับด้านซ้ายก่อนก็ได้ครับพี่กวาง
อ่ะเอาไปถ่ายก่อน คืออะไรต่อ ต่อก็งงนะลูก เอาต่อ ต่อครับ
หมดแล้วหมดแล้วพอแล้ว
อ่ะต่อครับลูกต่อเลยลูก
พี่ต่อเสร็จแล้วต้องมีนะ
แนวตั้งอีก โอเคได้แล้วต่อลูก
เดินหน้าครับ
พี่ต่อเดินมาตรงนี้หน่อย
อ๋อข้างนี้เหรอ
โอ้หนักแล้ว โอ้หนักลูกกับต้น
เอาต่อครับ
ครับพบค่ะ EP แรกเป็นไงคะกระแสดีมาก
EP แรก เมื่อวานทวิตเตอร์แตก
เอาฉากแรกก่อนดีกว่า
สนุกดีฮะก็
เปิดตัวมาทำไมต้องถอดเสื้อขนาดนั้น
มาบทฮะบท <laughs> บทครับ สนุกดีครับเป็นตอนแรกที่ประทับใจเพราะว่าผมนั่งอยู่ทั้งหน้าจอทีวีแล้วก็หน้าจอโซเชียล
อ่า
ไปพร้อมกับแฟนๆจริงๆเลยแล้วก็
อ่าคน
จริงๆแล้วผมอ่ะต้องดูอยู่กับพี่แอฟนะเมื่อวานแต่ว่าผมอ่ะ
อ๋อ
กลัวว่าแบบ เราจะทวิตอะไรไม่ทันแฟนเขาก็เลยรีบกลับบ้านให้ทันอะไรเงี้ยไปนั่งอยู่บ้านใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า เออ
เขินเขินเขินไม่ค่อยแบบมีคนข้างๆอยู่แล้วมันไงไม่รู้
เออแต่อย่างแบบช็อตแต่ว่าที่แบบปล่อยออกมาภาพนั้นคนก็แชร์เยอะเหมือนกันเนาะแค่ปล่อยแบบช็อตแบบถอดเสื้ออะไรของเราอะไรเงี้ย
ใช่ ครับขอบคุณช่องวัน
เออ
<laughs> ไม่รู้พูดไงเลยครับ
อันนี้คือหุ่นที่เราต้องฟิตมาก่อนหน้านี้ไหมพี่ต่อหรือว่ายังไง
เอาจริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะโปรเจกต์ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอครับเป็นทั้งโปรเจกต์ภาพยนตร์ด้วยจริงๆ ผมเพิ่มน้ำหนักขึ้นมา12กิโลครับ
อืม
ใช่ครับ
เพื่อแบบให้กล้ามเนื้อมันมากขึ้น
ด้วย character จำเป็นจะต้องขึ้นไป ที่ตัวเลขนั้นเฉยๆ
อ๋
ครับ
อืม
อคือทุ่มเทเพื่องาน
ใช่เพื่องานแสดง ในโปรเจกต์ปีนี้ทั้งหมด
แต่ตกใจแฟนๆนะเห็นแล้วแบบโอ้คุ้ม
เออ
อ๋
มากอะ
เออ
อครับ
12 กิโลนั้นยังอยู่ไหมฮะต่อตอนนี้
ใช่ครับตอนนี้จริงๆเมื่อก่อน60จริงๆตอนนี้70 72ครับ
อืม
มันยากไม่ต่อจาก12 กิโลที่ต้องขึ้นมาแล้วต้องกลายเป็นกล้าม
อืม
มันขึ้นจากออกกำลังกายพี่มันไม่ได้ขึ้นเพราะว่าเรากินหรืออะไรแบบอย่างนั้น
อ๋อ
เป็นกล้ามเนื้อ
เพิ่มกล้ามเนื้อ
ใช่แล้วมันโชคดีที่ได้หยุดช่วงที่เรามี สถานการณ์อะไรไปอ่ะ
อืม
ตรงนั้นอะทำให้ปีนไปถึง12โลอะไร
วิธีการเพิ่มเรานี่คือต้องจ้างเทรนเนอร์มาดูแลโดยเฉพาะไหมคะพี่ต่อหรือว่า
เล่นเองที่บ้านครับ
ดูแลเอง เหรอ
ใช่
เรื่องการกินเรื่องอะไรอย่างนี้เลยต่อ คือแบบว่า
คือผมเป็นคนเผาผลาญเยอะครับพี่เลยไม่ต้องเลือกอ่ะคือผมก็กินทุกวันนี้ก็กินยากอยู่แล้วก็เลยกินแบบทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยครับปกติครับ
12 กิโลขึ้นมา
จริงๆผมเล่นอยู่ไม่ได้กี่ชิ้นเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าทุกชิ้นที่ใช้ก็มีครบที่บ้านก็เป็นห้องของตัวเองเอาไว้ออกกำลัง
ค่ะ 12 กิโลนี้ภายในระยะเวลากี่เดือนพี่ต่อ
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงเดือนด้วย
ไม่ถึงเดือน
ใช่ใช่ไม่ถึงนี่ไม่ถึง
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้
เหรอ
ใช่ครับ
มันขึ้นไวคือเราเป็นคนน้ำหนักขึ้นไว
คือ
เดือนหนึ่ง
คือผมว่าเออเรามีจุดหมายที่เราต้องทำอ่ะ
อืม
ผมเลยรู้สึกว่าเวลามันไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้น
เออ
มันเหมือนกับเราตั้งใจจริงๆวัน ตอนช่วงหยุดตอนนั้นอ่ะผมไม่หยุดเลยแม้วันที่เราปวดหรือเราอะไรเงี้ยผมทุกวันเลยฮะ
ก็คือใช้ช่วงเวลานั้นแหละฟิตเลย
โอ้
ใช่
เพื่อ12
จริงจริงๆคือในมัน continue มาจากโปรเจกต์ภาพยนตร์ครับ
อืม
คือจากโปรเจกต์ภาพยนตร์น่ะ ปลายทางคือ12แต่ระหว่างถ่ายทั้งหมดผมต้องค่อยๆไล่ขึ้น
อืม
เพราะว่าถ่ายเรียงตามบางอย่างแล้วมันต้องใช้น้ำหนักไปด้วยอะไรเงี้ย
ไอ้กล้ามที่เห็นในละครนี่คือ12 กิโล
ใช่ครับ
ยัง
เสื้อผ้าต้องเปลี่ยนใหม่ยกตู้ไหม
เปลี่ยนครึ่งบนนะครึ่งล่างใหม่ครับ
อ้าว
คือมันขึ้นแค่ข้างบน
แค่
มันเล่นแค่ข้าง
ข้างล่างเหมือน
ข้างบนอย่างเดียวน้ำ
บน
เดิมครับ
หนักคุณจะอยู่ข้างบน